ใจกลางทะเลเซเลเบส เกาะ Sipadan โผล่ผุดขึ้นมาจากความลึกกว่า 600 เมตร กลางมหาสมุทรทางฝั่งตะวันตกของเกาะบอร์เนียว รัฐซาบา ประเทศมาเลเซีย ข้างกำแพงผาที่ตัดดิ่งลงสู่ความลึกสีน้ำเงินเข้มที่มองไม่เห็นพื้นเบื้องล่างนี้ มีโถงถ้ำขนาดใหญ่ ซ่อนตัวอยู่ไม่ห่างจากชายหาดเบื้องบนเท่าใดนัก โถงถ้ำขนาดใหญ่แห่งนี้ได้ชื่อว่าเป็นสุสานของเต่าทะเล ที่เป็นที่อาศัยของร่างไร้วิญญาณของเต่าทะเลนับสิบๆตัว ที่พลัดหลงเข้ามาและขาดอากาศหายใจ กลายเป็นซากโครงกระดูกที่กองอยู่ตามซอกโพรงต่างๆ เกือบ 30 ปี ตั้งแต่เริ่มมีรีสอร์ทดำน้ำเกิดขึ้นบนเกาะแห่งนี้ ถ้ำเต่าเป็นจุดดำน้ำที่มีชื่อเสียงมานาน ในสมัยแรก ใครก็สามารถที่จะดำน้ำเข้าไปชมความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติแห่งนี้ได้ จนกระทั่งเกิดโศกนาฏกรรมกับนักดำน้ำชาวญี่ปุ่น2คน ที่พลัดหายและหลงทางจนขาดอากาศเสียชีวิตอยู่ภายในถ้ำแห่งนี้ ปัจจุบันการจะเข้าชมสุสานเต่า จะต้องอาศัย dive master ผู้นำทาง ที่มีความชำนาญในพื้นที่ และยังต้องเป็นนักดำน้ำสำรวจถ้ำโดยเฉพาะ ซึ่งมีเพียงไม่กี่คนที่เกาะ Sipadan แห่งนี้ การเตรียมการเข้าไปชมถ้ำเต่านั้น จะต้องเริ่มจากการชมวิดีโอและบรรยายสรุปถึงแผนการดำน้ำในถ้ำอย่างย่อๆ ที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด จากผิวน้ำ เราจะใช้ถังอากาศในถังสำรองของเรา ก่อนที่จะไปวางถังอากาศนั้นกลางทางก่อนเข้าสู่สุสานเต่า Dive Master 1คน จะนำนักดำน้ำเข้าไปได้มากสุดเพียงครั้งละ3คนเท่านั้น Dive Master จะต้องดำน้ำเข้าไปเป็นคนแรก เพื่อลากสายนำทางหรือ Searching Line เพื่อเป็นเครื่องหมายในการนำทางกลับออกมายังปากถ้ำ ส่วนขากลับ Dive Master จะเป็นคนสุดท้ายที่ออกมาจากถ้ำและเก็บสาย Searching Line โถงถ้ำของถ้ำเต่านั้นแบ่งออกเป็น3ส่วนย่อยๆด้วยกัน ในส่วนแรกเป็นส่วนที่เรียกว่า Turtle Cavern ซึ่งจะเป็นปากถ้ำขนาดใหญ่ ที่อยู่ริมกำแพงผา ในบริเวณความลึกประมาณ 20 เมตรจากผิวน้ำ ในบริเวณนี้จะมีแสงจากทางด้านนอกพอส่องเข้าไปให้เห็นบางส่วน แต่พอเข้ามาเราจะเจอทางหักมุม และแสงที่สาดส่องไปข้างหน้านั้น ก็จะมาจากแสงไฟนำทางของเราเพียงเท่านั้น เรามาหยุดกันในบริเวณที่เรียกว่าแพลตฟอร์มที่อยู่ทางด้านในสุดของ Turtle Cavern เพื่อปลดถังอากาศสำรองของเราไว้ และเริ่มเปลี่ยนใช้อากาศในถังที่ติดอยู่กับหลังของเรา ก่อนที่จะค่อยๆขยับตัวเรียงหนึ่ง เข้าไปในบริเวณที่เรียกว่า Tunnel ที่เป็นปล่องแคบๆ พอที่จะผ่านเข้าไปได้อย่างสบายๆทีละคนเพียงเท่านั้น ช่องทางแคบๆนั้น พาเราเข้าไป ผ่านซอกโพรงต่างๆมากมาย จนกระทั่งเข้าไปสู่โถงถ้ำด้านใน ที่เป็นห้องขนาดใหญ่ ซุกตัวอยู่ในความมืดมิดมาตลอดกาล นั่นก็คือ Turtle Tomb หรือสุสานเต่านั่นเอง หมอกควันที่ค่อยๆลอยฟุ้งขึ้นมา อาจจะเกิดจากตะกอนเลน ที่ทับถมกันมานานนับหมื่นปี ดูราวกับมีดวงวิญญาณสิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้ เมื่อเราเข้ามาอยู่ในสุสานเต่า เราก็เริ่มมองเห็นซากโครงกระดูกของเต่า กองระเกะระกะ กระจัดกระจายอยู่ตามซอกมุมต่างๆ ของโถงถ้ำขนาดใหญ่นั้น ไม่มีใครรู้ว่าทำไม เต่านับสิบตัวจะต้องเข้ามาตายในที่แห่งนี้ มีข่าวหลายกระแส บ้างก็ว่าน่าจะเป็นการจัดฉากของ Dive Leader ท้องถิ่น เพื่อหลอกนักดำน้ำต่างถิ่นให้ตื่นเต้นไปกับการผจญภัยแบบลวงโลก ในขณะที่บางคนเชื่อว่าในช่วงเวลานับพันนับหมื่นปี น่าจะมีเต่าบางตัวที่พลาด และเข้ามาติดกับตายในโถงถ้ำแห่งนี้จริง เราค้นพบซากเต่าผู้เคราะห์ร้ายตัวหนึ่งลอยอืดอยู่บนเพดานถ้ำด้านใน ส่วนหัวของมันหลุดหายไปแล้ว ถ้ามีการจัดฉากเกิดขึ้นจริง แปลว่าผู้ที่นำซากเต่าเข้ามา จะต้องแบกซากเต่า ผ่านนักดำน้ำนับร้อย ที่ว่ายผ่านหน้าปากถ้ำทุกวันตลอดเวลา ที่สำคัญก็คือ จะทำไปเพื่ออะไร ในเมื่อปัจจุบันนี้ ถ้ำเต่าไม่ได้เปิดให้นักดำน้ำทั่วไปเข้าชมอย่างเช่นในอดีต และก็มีซากเต่าอยู่ในถ้ำแห่งนี้มากมายจนเกินพอแล้ว สิ่งที่น่าสงสัยว่าทำไมเต่า จะต้องจำเพาะเจาะจงมาตายในโถงถ้ำด้านในสุดแห่งนี้ ทำไมระหว่างทางจากปากถ้ำเข้ามา เราถึงไม่พบซากเต่าระหว่างทางสักตัว รอนนี่ dive master ของเราพาไปดู window หรือช่องหน้าต่างเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ในซอกมุมหนึ่งของโถงถ้ำ ซึ่งอาจจะใช้เป็นทางออกฉุกเฉินได้หากจำเป็น ช่องหน้าต่างเล็กๆแห่งนี้ อยู่ใต้ผิวน้ำลงมาประมาณ 5 เมตรเพียงเท่านั้น มันเป็นช่องขนาดเล็กที่คนพอจะมุดผ่านตัวเปล่าได้ แต่ก็เล็กเกินไปที่จะมุดผ่านโดยมีอุปกรณ์ดำน้ำแบบสกูบ้าอยู่บนหลัง หรือว่าช่องหน้าต่างเล็กๆแห่งนี้ อาจจะเป็นคำตอบของการเสียชีวิตของเต่าทะเลในถ้ำแห่งนี้ คงเป็นไปได้ยาก ถ้าจะมีเต่าตั้งใจจะคลานเข้ามาจากปากถ้ำด้านล่างที่ห่างไปนับร้อยเมตร เพื่อจะเข้ามาตายในสุสานเต่าแห่งนี้ เต่าทะเลเป็นสัตว์เลื้อยคลาน ที่จะต้องโผล่ขึ้นมาเพื่อหายใจเป็นระยะระยะ ข้อสมมติฐานหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้ก็คือ ถ้าเต่าผู้เคราะห์ร้ายตัวนั้น เข้ามาหลบนอนในช่องหน้าต่างนี้ในช่วงบ่าย หรือเย็น แล้วตื่นขึ้นมาในตอนมืด ที่หมดแสงจากภายนอกแล้ว อาจจะยากที่จะแยกแยะว่าด้านไหน คือด้านในถ้ำ หรือด้านไหนคือด้านนอกของถ้ำแห่งนี้ และสิ่งนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เต่าทะเลหลงทางเข้ามาตายในสุสานเต่าแห่งนี้ก็เป็นได้ เราทิ้งปริศนาแห่งสุสานเต่าไว้เบื้องหลัง ในขณะที่เคลื่อนตัวตามสาย Searching Line ออกมาข้างนอก เราเก็บถังอากาศสำรองติดตัว กลับออกไปสู่แสงสว่างที่เห็นอยู่ไกลลิบๆเบื้องนอก เรารู้สึกได้อย่างหนึ่งว่า ภาพที่งดงามที่สุดภาพหนึ่งในการดำน้ำสำรวจถ้ำใต้น้ำทุกแห่ง ก็คือแสงสว่างจากเบื้องนอกที่ต้อนรับการกลับมาสู่โลกของเราอีกครั้งหนึ่ง